สวัสดีจ้า สบายดี มื้อนี้ปุ๊กกี้ก็จะมาลาบหมูป่าสู่พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับประทานกันนะจ๊ะ มื้อนี้ปุ๊กกี้ก็ต้มหมูเรียบร้อยแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ เนาะ หนังหมู หนังหมูป่าเฮาก็จะเอามาหั่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะมาหั่นแบบนี้เลย ส่วนเนื้อมันเฮาก็จะเอามาสับละเอียดละเอียดเนาะพ่อแม่พี่น้อง สับให้ละเอียดแล้วก็ค่อยมาผสมกันกับหนังที่เฮาหั่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง พอเฮาหั่นหนังหมูเสร็จ เฮาก็จะมาสับเนื้อหมูเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนื้อหมูที่ต้มสุกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮาจะต้มหมูก่อนเนาะ เฮาบ่ได้รวนหมูเนาะ แต่ว่าเฮาจะเอาหมูไปต้มก่อนเนาะพี่น้อง หมูจะได้แซ่บเหมือนเฮาเอาไปย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อร่อย อร่อย
หลังจากสับเสร็จแล้วก็ใส่หม้อ ใส่อันนี้คนรวมกันเนาะ แล้วก็เอาน้ำต้มซุปหมูนั่นน่ะใส่ ให้น้ำมันมีน้ำเนาะ สำหรับลาบหมูพ่อแม่พี่น้อง คนเล คนเล คน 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 ให้น้ำต้มซุปเข้ากันกับหมู แล้วก็เฮาก็จะบีบบักนาวใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง บีบบักนาวใส่ส่ำพอดีเฮาต้องการใส่นั่นแหละ ผู้ใดมักเปรี้ยว มักบ่เปรี้ยวก็ใส่ตามรสชาติที่เฮาต้องการเลยพ่อแม่พี่น้อง ส่วนปุ๊กกี้บักนาวมันบ่ค่อยหลายเนาะ น้ำมันก็เลยบีบใส่หลาย หลังจากที่เฮาบีบบักนาวเสร็จแล้วเนาะ เฮาก็จะมาปรุงรสด้วยชูรสนะคะทุกคน ชูรสใส่เล็กน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยพ่อแม่พี่น้อง ต่อมาก็จะพริกป่นเด้อพี่น้อง พริกป่นก็ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆ เนาะ ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีข้าวคั่วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวคั่ว แล้วก็ต่อด้วยน้ำปลา น้ำปลา ใส่น้ำปลาค่ะทุกคน ใส่เกือบช้อนโต๊ะแหละ เกือบทัพพีหนึ่งแหละ แล้วก็คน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 พ่อแม่พี่น้อง หอมหอม หอมขึ้นห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย หอมอีหลี หอมหมากนาว ข้าวคั่วหัวหอม ข้าวคั่ว หมากพริกคั่วนี่หอมหอม ດຽວເຮົາກໍຈະຊິມເນາະ ຊິມເບິ່ງ ຖ້າພໍດີແລ້ວກໍອັນນີ້ ແຕ່ວ່າປຸກກີ້ວ່າມັນຈືດນິດໜຶ່ງ ປຸກກີ້ກໍເລີຍຈະເອົາເກືອໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແມ ໄດ້ກິນບໍ່ຈ້າ? น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะเอาหอมที่เราหั่นไว้เตรียมไว้ใส่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เราก็จะเอาหอมที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่ คน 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 คนเล คนเล ทุกคน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะทุกคน เนี่ย ໜ້າຕາເພິ່ນກໍຈະເປັນແບບນີ້ເນາະ ເວລາເຮົາທຳເສັດອີ່ຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຫອມເດ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ຫອມອີ່ຫຼີ เย้ายวนชวนให้น้ำลายเสาะ พี่น้อง นี่ แบบนี้เลย น่ากินมาก แบบนี้เลยนี่ น่ากินมากเลยทุกคน น่ากินไหมคะ ใครบอกว่าน่ากินคอมเมนต์มาด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน ก็ตกแต่งด้วยจานนะคะทุกคน ມາເດີ ມາກິນເຂົ້ານຳປຸກກີ້ເດີຈ້າ. ປຸກກີ້ກໍຈະຂໍຕົວໄປກິນເຂົ້າກ່ອນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ປຸກກີ້ດ້ວຍนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้ทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ.